อาจจะมีร้อน
ใครที่ชอบแนวเล็กๆก็ตัวนี้เลยเป็น Shimano Sienna 500 เบอร์ 500 นะครับเบอร์เล็กเบอร์เล็ก จิ๋วเดียวเนี่ยวางบนมือ ทำออกมาโทนดำแดงครับ
แต่ไม่ขอให้มีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักห่มใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้
อันนี้ผมเอา N 6 ปอนด์นะครับใส่เข้าไปซึ่งม้วนที่ผมเอามาใส่150 เมตรหมดพอดีหมดม้วนพอดีนะครับ6 ปอนด์นะ ตัวนี้หมุน1รอบเก็บสายได้69 เซน
ใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจที่หวังดี อุ่นใจ
ถ้า
หนาวเย็นสักแค่ไหน
ใส่ N 0.20 มิล จะได้110 เมตร ถ้า N 4 ปอนด์ได้ไม่จริงอ่ะเพราะผมใส่ไปอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ อันนี้คือการใส่จริงเลยซื้อ N มา ขนาด6 ปอนด์มันหมดพอดีครับ150 เมตรตามข้างม้วนของสายนะ น้ำหนักเบรก2 กิโล ตัวรอก หนัก180 กรัม รอบก็ 5.6 หมุนแขน1รอบสปูลจะหมุน 5.6 รอบ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของ ค่ายชิมาโน่ อย่าลืมนะครับอยากดูรอกตัวไหนเป็นพิเศษ ก็ คอมเมนต์บอกมา แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วย ผมจะหามา จะหามาหมุน เอามารีวิวให้ดูกัน อาจจะระบุลึกไม่ได้นะครับแต่ให้ดูได้เพราะบางครั้งผมเองเวลา หารายละเอียดของรอกต่างๆก็อยากจะดู วิดีโอเกี่ยวกับตัวนั้นๆ โอเคครับ บ๊ายบาย ไม่ยังติดใจไอ้ตัวนี้มันเอาไว้ทำไม <laughs> ใครรู้บอกที แล้วมันก็ทำไว้ไม่ได้ให้แน่นนะทำไว้ให้แบบเนี้ย ไขเพิ่มก็ไม่ได้นะสุดแล้ว คืออะไร โอเค บ๊ายบายจริงๆละ
ยังไม่พอดี ยังไม่พอ